สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์
สวัสดีครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ แต่เป็นวันส่งท้าย งวด 9 เดือนแรก หรือปิดงบไตรมาสที่ 3 ก็ รอดูกันว่าวันนี้ดัชนีจะปิดที่เท่าไหร่ แต่แน่ๆนะครับ ก็ยังไง 9 เดือนแรก ดัชนีหรือผลตอบแทนในตลาดหุ้นเป็นบวกแน่ เพียงแต่ว่าไม่เยอะนะครับเราปิดไว้ที่สิ้นปีที่ 1415.85 จุดนะฮะ
ค่ะ
ก็ขณะนี้เพิ่มขึ้นมา คร่าวๆตัวเลขกลมๆประมาณ 35 จุด 35 จุดนี่ ก็ 2% กว่านะครับ ประมาณ 2% ครึ่ง ที่เพิ่มเติม คราวนี้มาดูนะครับ หลังจากวันนี้แล้วปิดเท่าไหร่แล้วไปดูไตรมาสสุดท้าย ซึ่งคาดหมายว่าจะเป็นไตรมาสที่ตลาดหุ้น คึกคักและดีที่สุด ในรอบปี 67แล้วครับ จะถึง 1,500 จุด หรือ 1,540 จุดที่ส่วนใหญ่ประมองอยู่แถวนี้นะครับโบรกเกอร์ จะได้หรือไม่ ก็ดูนะครับมันจะมีข่าวดีที่รออยู่2กองทุนละ กองทุนวายุภักษ์ กองทุน TESG นอกนั้นก็รอผลงาน กระตุ้นเศรษฐกิจ ของรัฐบาล
ค่ะ
อุ๊งอิ๊ง แล้วก็ความหวังว่าต่างชาติจะกลับมา แต่ว่าปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาความจริงไม่ได้พลิกความคาดหมายนะครับ ถ้าฟังเนี่ยฟังผมเนี่ยก็ประเมินไว้แล้วนะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามันอุณหภูมิตลาดหุ้นจะปรับ สู่ความร้อนแรงคึกคักมาสู่ความราบเรียบเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าข่าวดีที่เกิดขึ้นเนี่ย ตลาดหุ้นรับหมดนะครับ ที่ระดับ 1462 ก็ถือว่าไปไกลนะ ตอบรับข่าวดีหมดแล้ว เมื่อไม่มีปัจจัยใหม่ก็ต้องมา ย่ำฐานพักฐานกันละ เพื่อรอปัจจัยชี้นำใหม่ เพิ่นปลายสัปดาห์ในต่างชาติ กลับมาขายนะ ก็ 2,000 3,000 กว่าล้าน 2 วันพฤหัสศุกร์ แน่นอนครับต่างชาติขาย ไม่มีกองทุนมาช่วย รายย่อยรับอย่างเดียวก็รับไม่อยู่ ดัชนีก็เลยอ่อนตัวลงไปแต่ยังยืนอยู่ได้นะครับ 1450 คิดว่าสัปดาห์นี้ก็คงไม่แตกต่างกันนะครับ คือ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆรอปัจจัยที่นำต่อไป แม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มต้น 150,000 ล้านของกองทุนวายุภักษ์
ค่ะ
จะเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเริ่มแล้วนะ เริ่มนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ แต่ 150,000 ล้านไม่ได้ใช้จ่ายทันทีนะครับ ทยอยซื้อไม่เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนก็สัปดาห์นี้ยังต้องประคับประคองตัวอยู่ แต่วันนี้นะครับดี ไม่ดีหุ้นอาจจะฟื้นเพราะว่าที่ฝรั่งขายเมื่อวันศุกร์นะ วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยก็อาจจะเป็นรายการ ทุบหุ้นในลง
อืม ค่ะ
นะเพราะว่า เพื่อปิดสัญญา TFEX หรือสัญญา Set 50 ฝรั่งนั้นอาจจะ short ไว้ นั้นเนี่ยเวลาสิ้นวันที่ปิดสัญญา ปิดทุกไตรมาสไงฮะแต่ว่าจะปิดก่อนวันสิ้นไตรมาส ในแต่ละไตรมาส ฝรั่งก็เอาถือโอกาสทุบหุ้นตัวใหญ่ออกมา ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อกดดัชนีให้ลงไงเซ็ต50ให้ลงแล้วมีผลต่อการอ้างอิง future SET 50ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นวันนี้ก็อาจจะมีแรงซื้อกลับของต่างชาตินะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่คงจะต้องจับตาดูวันนี้นะฮะ ก็คงจะเป็น หุ้นบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ ซึ่งเมื่อวันศุกร์ก็คึกคักขึ้นมานะครับ
ค่ะ
วอลลุ่มหนาตา ก็มีข่าวนะครับว่า มันก็อาจจะเป็นข่าวที่นี่นะครับ และมีอินไซต์ อะไรอาจจะไปเล่นไล่เอาก่อน คือ ตอนนี้ EA ได้รับความช่วยเหลือทางการเงิน มาเสริมสภาพคล่องนะครับ ถ้าดูตัวเลขไม่ผิดนะครับรู้สึกจะ 1,200 ล้าน2รายการ เป็นเงินของบริษัทที่ นายสมโภชน์ อาหุไนย ถือหุ้นใหญ่ และเป็นเงินโดยตรงของนายสมโภชน์ รวมแล้วประมาณ 1,200 ล้านถ้าตัวจำตัวเลขไม่ผิดนะเป็นเงินด่วน โดยบริษัทนี้จะออกตั๋ว สัญญาใช้เงินนะครับ
ค่ะ
ให้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันไว้ แลกเปลี่ยนนะครับเอาตั๋ววางแล้วก็จะมีหุ้นไปวางค้ำประกันด้วย ก็เป็นเงินด่วนเลยนะฮะเงินแล้วก็ใช้คืนระยะสั้นใช้งวดแรกใน14 ตุลาคมนี้เอง เขายืมแค่2 อาทิตย์แต่ประมาณนะมีผลวันนี้นะวันนี้ จะเงินก็ จะเข้าวันนี้ละมั้งตกลงกันวันนี้แล้วก็
ค่ะ
อีกงวดหนึ่งก็เดือนธันวาคม
ใช่ค่ะ
ก็ เท่ากับว่า EA สภาพคล่องระยะสั้นได้รับการแก้ไข แต่ อีกมุมนะฮะ EA มีปัญหา ขาดสภาพคล่องขนาดนี้เลย จนต้องกู้เงินด่วนเลย รับความช่วยเหลือทางการเงินด่วนเลยแหละ
ค่ะ
นั้นคนที่จะไปเก็งกำไร EA นะครับ มองสองมุมนะครับ มุมนึงเอาแก้ปัญหาแล้ว แต่ก่อนนี้เนี่ยเราก็คิดว่าจะหมดปัญหาเรื่องปัญหาสภาพคล่องทางการเงินระยะสั้นแล้วนะเพราะอะไร เพราะ EA ประกาศไม่ใช่หรอครับ18สถาบันการเงิน4กองทุน เซ็นสัญญาปล่อยเงินกู้ให้อ่ะ แล้วก็ออกมาโอ้โหบอกไม่มีปัญหาแล้วอะไรนะ ฝ่ายที่มองโลกในมองโลกสวยก็บอกนี่แหละ EA หมดปัญหาแล้ว ในเรื่องเงินกู้จะไปรอว่าจะลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ก็คือกลางปีหน้า เมื่อครบกำหนดสัญญา ไถ่ถอน หุ้นกู้รวมแล้ว 5,500 ล้าน แต่ช่วงนี้ ไม่มีข่าวร้ายแล้ว EA และข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อเนี่ยนะ เรื่องการกู้เงินด่วนเนี่ย มันทำให้ต้อง ท่านทั้งที่ถือไว้และคิดจะเข้าไปเก็งกำไรนะ ดูให้ดีนะครับ EA ยังไม่นิ่ง อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ EA ยังไม่นิ่ง และเราไม่รู้จริงว่าข้างในสถานการณ์ ฐานะทางการเงินอะไรต่างๆนี้เป็นยังไง อ้าวเดี๋ยววันนี้ดูต่อนะครับ
ค่ะ
EA เมื่อวันศุกร์ร้อนๆมีเรื่องหุ้นชูโอเซนโก
ค่ะ อืม
หุ้น ANC รู้สึกจะมีไม่กี่บริษัทนะที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ได้แล้วไม่ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
หุ้นบริษัท INC หรือตัวแทนโฆษณา
อืมค่ะ
นี่เป็นของญี่ปุ่นนะครับถือหุ้นใหญ่ ปรากฏว่าเหตุการณ์ผ่านมาแล้วประมาณ7ปีนะ ทุจริต ถูกก.ล.ต.กล่าวโทษนะครับ
ค่ะ
ในหลายข้อหาเลย ไปลงทุนซื้อหุ้นบริษัท ในต่างประเทศ ที่เกาะ ที่รัฐฟิจิ
ฟิจิ ค่ะ
ปรากฏว่า บริษัทที่ไปลงทุนไม่มีอยู่จริงครับ ไซฟอนเงินไป21ล้าน แล้วก็ซื้อหุ้น ที่จดทะเบียนและหุ้นเพิ่มทุน ในอนาคตของบริษัท Sam Sport Retail นะกรณีสั่งซื้อรองเท้า จากแซม จากบริษัทนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเพราะว่าไม่สมเหตุสมผลในการเข้าทำรายการและไม่มีเจตนาทำธุรกิจจริงความเสียหาย12ล้านการทำธุรกิจผ่องถ่ายเงินการทำธุรกิจผ่องถ่ายเงิน ผ่านการขอเงินเพิ่มทุน นะ การโอนสิทธิเช่าพื้นที่สำนักงาน ซึ่งเพราะว่า เป็นธุรกรรมที่เป็นการผ่องถ่ายผลประโยชน์ และกรณีทำสัญญาให้บริการเครือข่าย network นะฮะกับบริษัทซึ่งภายหลังเพราะว่า มีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดว่า สัญญาเป็นโมฆะครับ
ค่ะ
ก็เสียหายไปอีก2 ล้านรวมๆแล้วความเสียหายทั้ง5รายการเนี่ย110 ล้านครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ปัญหาเนี่ย กล่าวโทษแล้วนะฮะแล้วก็ให้ก.ล.ต.เนี่ย แจ้งก.ล.ต.ดำเนินการตามขั้นตอนเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ก.ล.ต.แจ้งให้ปปง.สำนักงานคณะกองบังคับการ ปราบปรามการฟอกเงินนะฮะ
ค่ะ
ดำเนินการปัญหาขณะนี้คำถามคือ คนที่กล่าวโทษอดีตผู้บริหารนะ ส่วนใหญ่เป็นญี่ปุ่นต่างชาติ
อืม
เขายังอยู่ให้ลงโทษไหมครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยน เป็นบริษัทปัจจุบันนี้ SLM นะฮะ
ค่ะคอร์ปอเรชั่นจำกัด
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงหมดฮะ
ค่ะ
Corporation ชื่อย่อ SLM
ค่ะ
โครงสร้างผู้ถือหุ้นเปลี่ยนหมดนะฮะ ญี่ปุ่นไม่มีเลยสักคนแล้วครับ
อืม
นะแต่ว่านี่มันเกิดขึ้นโอ้มันทำไมใช้เวลานานมากนะ นานจริงๆนะ ก็เข้าใจได้บางทีธุรกรรมในต่างประเทศมันใช้เวลาสอบสวนนะแต่โอ้นานเกินไป7 ปีนะ
ค่ะ
นี่ป่านนี้ก็กลับประเทศแล้วจะไปทำอะไรก็ได้
อืม
เอาเงินไปแล้ว
ค่ะ
นะอันนี้บริษัทที่มีธุรกรรมในต่างประเทศทำรายการในต่างประเทศต้องระวังนะ มันเป็นช่องทางในการผ่องถ่ายเงิน ถ้าตามตรวจสอบยากเลยนะครับ
ค่ะ
บางคนบอกมีทรัพย์สินเนี่ยบางบริษัทบอกว่ามีเลยนะ มีเหมืองอยู่ที่อินโดนีเซียใหญ่โอ้โหมูลค่ามหาศาล
อืม
แต่ไม่มีใครตรวจสอบได้นะ และสุดท้าย ผู้ถือหุ้นจำนวนเป็นหมื่นๆนะฮะ
ค่ะ
ก็เสียหายเพราะตกลง บริษัท กลายเป็นซาก ไม่มีทรัพย์สิน แล้วก็ถูกตะเพิดพ้นตลาดรู้สึกจะ ล้มละลายไปแล้วล่ะครับ พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ล้มละลายไปเรียบร้อย นะเงินหลายหมื่นล้านนะครับ ที่ผู้ลงทุนเสียหายในเรื่องแบบนี้เนี่ยบริษัทจดทะเบียนนะ นั้นบริษัทที่เข้าใหม่อะไรแล้วแต่เนี่ย ต้องดูให้รอบคอบนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการขอกระจายหุ้นเลย ขอเสนอขายหุ้นเนี่ย กับประชาชน ไม่จำเป็นนะไม่ใช่เป็นจำเป็นถ้าคุณไม่มั่นใจจริงนะอย่าคิดว่าโอ้มีหลักการเขาเขียนไว้อย่างนี้เมื่อเขาทำตามขั้นตอนก็ต้องรับเขาหมด ต้องอนุมัติกระจายหุ้น คุณอยู่ใน หน่วยงานที่มีอำนาจโดยตรงนะ ถ้าไม่มั่นใจ ไม่อนุมัติครับ กลับไล่ไปทำอะไรใหม่จนกว่ามั่นใจว่าเฮ้ยมันบริษัทที่เข้ามาแล้ว ไม่สร้างความเสียหายให้กับประชาชน นี่พอเข้ามาสร้างความเสียหายแล้วก็จะไล่ออกนี่นานนะครับ โอ้ต้องย้ายเข้าไปกลุ่มฟื้นฟูรอฟื้นฟูกัน10 ปีมั้ง จนฟื้นไม่ไหวถึงจะไล่ออก นะเพราะไอ้กฎเกณฑ์ที่มีอยู่ว่าเวลา1 ปีต่อ1 ปีถ้าไม่ยังไม่ได้แล้วเราเพิกพ้นเนี่ยมันไม่เคยได้ใช้ นี่บางบริษัทไปฟื้นฟูอยู่ร่วม20 ปีนะ ยังไม่ถูกตะเพิดออกด้วย นี่ยังไม่ได้กลับเข้ามาซื้อขายด้วยแล้วจะตกลงกันดียังไงนโยบาย ในการแก้ไขเหตุใดเพื่อการเพิกถอนนะซึ่งมีเวลาและต่ออายุได้แต่มีจำกัดไงทำไมปล่อยไว้ได้20 ปี คือเรื่องแบบนี้ต้องสะสางให้มันมีความชัดเจน นะ แล้วก็คุณไม่อยากจะเสียหายไม่อยากจะเสียหน้ารับมาแล้วตะเพิดออกไล่ออกทีหลังแต่มันเอาเงินของปล้นเงินในตลาดหุ้นไปเยอะแยะเนี่ยคุณเริ่มต้นตั้งแต่ประตูแรกเลยก่อนรับเข้ามาดูให้ดี เราไม่รู้หรอกคนไหนเป็นโจรแต่ตั้งสมมติฐานแง่ร้ายไว้ก่อนทุกคนที่จะเข้ามาเป็นโจร เพื่ออะไร เพื่อคุณจะได้เข้มงวด ในการพิจารณา เนี่ยไหมรับเข้ามา ตั้งแต่เข้ามาเลยทูโอเซนโกเนี่ยเป็นหุ้นที่แบบ ไม่มีสภาพคล่องไม่ได้รับความนิยมและดูเลยจบท้าย
ค่ะ
คนที่ลงทุนไว้นะจองซื้อหุ้นไว้หรือเข้าไปซื้อในกระดานเสียหายหมดครับ
ค่ะ
อ้าวเรามีข่าวอื่นอะไรอีก
อ่ะ นิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับกรณีของจูโอเซนโกหรือ
ครับ
SLM ในปัจจุบันเนี่ยนะคะที่ก.ล.ต.กล่าวโทษเนี่ย9คนนะคะก็เป็นนิติบุคคลคือเป็นตัวบริษัทเนี่ยหนึ่งแล้วก็มีคนไทยใน9คนเนี่ยมีคนไทย2คนค่ะนอกนั้นก็ต่างชาติค่ะคุณสุนันท์
ครับครับ
นะก็เดี๋ยว
ก็ เราพูดเรื่องให้ฟังเลยไม่ได้ไปเอ่ยชื่อ
ค่ะ
ไม่เป็นไรมันเยอะแยะนะหลายคน
ค่ะก็นั่นแหละค่ะ
นะไปดูนะฮะใครบ้างนะแต่ว่าเป็นญี่ปุ่นเยอะแล้วเข้าใจว่าเพ่นไปแล้ว
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี 2559 ถึง 2560 นะคะก็ 7 ปีผ่านไปเดี๋ยวรอดูว่า
โอ้โห
ส่วนเส้นทางอาจจะต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินในส่วนของปปงนะคะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะส่วนวันนี้นะคะก็ 30 กันยายนนะคะเดี๋ยวสำหรับเรื่องของเงิน 10,000 บาทที่จะโอนกันวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย 8-9 2.25 ล้านคนนะคะเงินก็จะถูกโอนตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึง 4 นาฬิกาวันนี้นะคะเข้าสู่บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนค่ะสามารถถอนไปใช้จ่ายได้ทันทีนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ในส่วนของบรรดาห้างค้าปลีกทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างคึกคักค่ะคุณสุดาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ถ้าดูจากผลของการโอนเงินเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่
ครับ
25 กันยาถึง 27 กันยาเนี่ยปรากฏว่าก็มีคนที่ ไม่ได้รับเงินคือโอนไม่สำเร็จเนี่ยประมาณ 300,000 รายนะคะก็คนพิการเช่นบัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิดเลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ว่ายังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะก็รีบไปแก้ไขเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการโอนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าต้องไปแก้ไขปัญหาที่คุณประสบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมีการโอนในช่วงเดือนตุลาคมนะคะก็เดี๋ยวรอดูว่าเงินที่ถูกแจกไป 10,000 บาทเนี่ยนะคะต่อ 1 รายนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านคนที่มันจะเป็นเงินหมุนเวียนกลับมาเนี่ยคุณสุนันท์ที่เขาบอกว่ามันน่าจะพอเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจแต่อาจจะได้รอบเดียวหรือไม่เกิน 2 รอบหรือเปล่านะคะมากระตุ้นเศรษฐกิจช่วงสั้นๆนี้ค่ะแล้วก็นี่อีกเรื่องนึงนะคะปัจจัยที่เราต้องรอติดตามในไตรมาส 4 นี้นะคะคือเรื่องของการส่งออกค่ะคุณสุนันท์เพราะว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยตัวเลขการส่งออกของเราเนี่ยออกมาดีกว่าที่คาดนะคะแล้วก็ถือว่าโตค่อนข้างจะแข็งแกร่งค่ะแต่ว่าในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะเขาก็มองว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยการส่งออกไทยโตแข็งแกร่งโดยคาดว่าจะมีการเติบโตราว 8.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะโดยได้รับแรงหนุนจากการส่งออกของจีนในเดือนเดียวกันที่เติบโต 8.7% สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์แต่ว่าการรักษาโมเมนตัมของไทยในไตรมาส 4 ของปี 2567 ในเรื่องของการส่งออกเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายค่ะเพราะว่าบล.บัวหลวงเขาคาดว่าอัตราการเติบโตของการส่งออกไทยจะชะลอตัวลงมาอยู่ในกรอบ 0.4 ถึง 0.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนสาเหตุสำคัญค่ะก็มาจากการส่งออกของจีนมีการเร่งส่งออกไปในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก่อนการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐในปลายเดือนกันยายนซึ่งจะทำให้การส่งออกของจีนในไตรมาส 4 ปี 2567 ชะลอตัวลงนอกจากนี้ค่ะวงจรการ rebound ของภาคอุตสาหกรรมโลกก็น่าจะใกล้สิ้นสุดลงแล้วนะคะพิจารณาได้จาก S&P Global Sector นะคะ PMI ที่เห็นสัญญาณการอ่อนแอลงอีกครั้งในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นวัฏจักรค่ะเพราะฉะนั้นการส่งออกในไตรมาส 4 นี้อาจจะต้องรอติดตามตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงค่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้ยังพอมีลุ้นนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะเริ่มต้น Golden Week ของจีนแล้วนะคะวันที่ 1 ตุลาคมคาดว่านักท่องเที่ยวจากจีนน่าจะไหลทะลักเข้ามาท่องเที่ยวไทยเพราะว่าเราก็เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นพอดีด้วยนะคะก็น่าจะมีเม็ดเงินภาคการท่องเที่ยวที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจได้ในช่วงของการเริ่มต้นไตรมาสที่ 4 แล้วก็หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวก็น่าจะคึกคักรับนักท่องเที่ยวจีนค่ะ
ครับ มาดูนะฮะ ยาวเลยแต่ยาวตลาดหุ้นจีนก็ปิดยาวนะแต่ส่งท้ายเนี่ยนะ
ค่ะน่าจะทั้งสัปดาห์นี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะ
นี่ วันนี้ก็ ดู ยังร้อนอยู่นะครับนี่เป็นนิวสถิติใหม่ในรอบ
ค่ะ
16 ปีมั้งครับ ที่ขึ้นวันเดียวสูงสุดนะ
ค่ะ
169 จุดนะครับ 4.57% เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่งท้าย Golden Week อยู่นะ ตอนนี้เนี่ยในช่วง 2 สัปดาห์นี้ ไม่มีตลาดหุ้นไหนร้อนแรงเท่าตลาดหุ้นจีนเลยในโลกนี้
ใช่ค่ะก็มาตรการ
เราอยากเป็นแบบนั้นบ้าง
กระตุ้นเศรษฐกิจแพ็คใหญ่แพ็กเกจใหญ่นะคะที่ทยอยประกาศออกมาในสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
แล้วเขาคาดว่าไม่จบเพียงแค่นี้ด้วยนะคะสำหรับจีนในการกระตุ้นเศรษฐกิจเดี๋ยวจะมีต่ออีกด้วยค่ะเป็นความคาดหวังเชิงบวก
ครับ แม่ถ้าเราเป็นมีมาตรการอะไรที่มันสามารถปลุกตลาดหุ้นนะ
ค่ะ
ให้มันร้อนแรงได้อย่างนี้นะ โอ้ พวกแมงเม่าที่ติดดอยกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
วิทย์วากระตู้ฮูใจโลโหร้องมัน น่าดู
ค่ะ
ทำไงแล้วรัฐบาลจะหามาตรการที่จะ เรียกความเชื่อมั่นนักลงทุนปลุกตลาดหุ้นให้มันคึกคักเหมือนจีนได้เนาะ
โอ้ 5% กว่านะคะเซี่ยงไฮ้วันนี้เนี่ย
เอาไป 5% กว่าแล้วเหรอล่าสุด
ตอนนี้ 5.34% แล้วค่ะ
โอ้โหเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์นะมันไม่เคยมาขนาดนี้แล้วก็จีนเขารู้สึกว่าเพดานเขาถ้าจำไม่ผิดไม่ถึง 10% นะ น่าจะ 8% เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่า ไม่ได้เห็น 5%
นานมากแล้วค่ะ
ยาวนานมากหรือไม่ได้เห็นเป็น10 ปีก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นวันเดียวดิ มันเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ๆรอบ บิ๊กบึ้มเลย ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ผมจำได้ใน 4% นี่ อย่างน้อยได้เห็น3 วันแล้วนะ
ค่ะ
3 หรือ 4 3 หรือ 4 วัน วันละ 4% กว่า คิดดูนะ
ค่ะ
สมมุติว่าเราในตอนนี้เท่าไหร่1450ถ้าขึ้นมาสัก 15% ก็200 กว่าจุดเลยนะครับ
เกือบไป
200 กว่าจุด
1,800 นะคะ
คุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณพิชัยรัฐมนตรีคลัง น่าจะเดินทางไปจีน นะไปขอศึกษามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อสร้างความมั่นใจนักลงทุนนะครับหุ้นมันจะได้ ร้อนแรง ได้ขึ้นของเขาก็ แมงเม่าไทยก็ happy แหละครับ
อืม
เอาละฮะไปดูข้อมูลกัน
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวนิดนึงนะคะในส่วนของญี่ปุ่นเป็นตลาดที่ร่วงแรงจีนบวกไป 5% แต่ว่าญี่ปุ่นร่วงไป 4.73% อันนี้ปัจจัยภายในเลยนะคะค่าเงินเยนแข็งค่าแล้วก็รวมถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นนะคะก็คือคุณชิเงรุอิชิบะอดีตรัฐมนตรีกลาโหมที่ชนะการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยและก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นจะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่
โอ้โห
102 ของญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าที่ทำให้ตลาดหุ้นร่วงเนี่ยก็เพราะว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้นแนวคิดก็คือเขาสนับสนุนเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ BOJ ค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดความกังวลกันขึ้นมา
ครับ
ทั้งที่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ควรจะดีใจ หุ้นควรจะขึ้นนะคะ
2,000 จุดนะ
ค่ะ
คือค่าเงินเยนแข็งเนี่ย คือการทางแก้เนี่ยนะฮะมันก็
ค่ะ
ต้องลดดอกเบี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นแล้วดอกค่าเงินเยนเป็นไงมันยิ่งโป๊กเข้าไปใหญ่แข็งโป๊กเข้าไปใหญ่
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเกือบ 2,000 จุดเลยนะ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะเป็นความกังวลที่มันเกิดขึ้นนะคะในส่วนของตลาดหุ้นเจแปนค่ะ
แต่นี่ แต่ของเจแปนนี่ก็เป็นปัญหาภายในนะ
ค่ะใช่
และแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวกับ ก็เกี่ยวนะแต่ว่ามันน้อยกว่าอิทธิพลในการที่จะ ส่งผลกระทบบวกลบกับตลาดเศรษฐกิจโลกเนี่ย
ส่งผลเคลื่อนไหว ค่ะ
มันสู้จีนไม่ได้
ค่ะใช่
จีนใหญ่กว่า
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นส่วนตัวของเขาไปเอาละค่ะมาปิดท้ายตอนนี้ไปดูตัวเลขตลาดหุ้นกันนะคะตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาดาวโจนส์บวกได้ตลาดเดียวนะคะ 137.89 จุดขณะที่ S&P ปรับตัวลดลงไป 7.20 จุดแล้วก็ NASDAQ ลงไป 70.70 จุดนะคะเนื่องจากข้อมูลเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าคาดทำให้มีความหวังนะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกในการประชุมครั้งหน้า 0.5% ค่ะส่วนทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวบวกทั้ง 3 ตลาดเลยนะคะส่วนราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสเพิ่มขึ้น 51 เซนต์ปิดที่ 68 เหรียญ 18 เซนต์เบรนท์เพิ่มขึ้น 38 เซนต์ปิดที่ 71 เหรียญ 98 เซนต์ค่ะทองคำลงไป 26 เหรียญ 80 เซนต์นะคะปิดที่ 2,668 เหรียญ 10 เซนต์ต่อทรอยส์ออนดัชนีหุ้นไทยเราปิดปรับตัวลดลงไป 4.88 จุดปิดที่ระดับ 1,450.15 จุดมูลค่าการซื้อขาย 66,445 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดอันดับที่ 1 ปตท.สำรวจและผลิตค่ะอันดับที่ 2 EA อันดับที่ 3 KBank นะคะอันดับที่ 4 BBL ธนาคารกรุงเทพและอันดับที่ 5 CPALL ค่ะสรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะกองทุนขาย 1,429 ล้านโบรกเกอร์ซื้อ 126 ล้านต่างชาติขาย 1,804 ล้านและรายย่อยเข้าซื้อนะคะ 3,107 ล้านบาทค่ะ
ครับ ก็ เอเชียเรารายงานไปแล้วนะฮะ
ค่ะกลับมาดูหุ้นไทยเรา
ก็มาดูของเราครับ
ตอนนี้เราน่าจะอิงตามญี่ปุ่นค่ะ <laughs> เพราะเราลงต่อนะคะเรายังอยู่ในการพักฐานนะคะ 4.80 จุดอยู่ที่ระดับ 1,444.83 จุดขออภัยค่ะลงไป 5.32 จุดแล้วนะคะอยู่ที่ 1,444.83 จุดมูลค่าการซื้อขาย 3,305 ล้านบาทนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันนะคะว่าเราจะหายเหนื่อยบ้างหรือยังยังอยากจะไปต่อนะคะแต่ตอนนี้พักฐานจะนานแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
Q10 and Asta สมุนไพรบ้านพระอาทิตย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อต้านอนุมูลอิสระและป้องกันริ้วรอย